สวยงาม ใกล้มือเลย
มีแบตสำรองไหม
ลีลาเจ้าพี่
อย่างนี้แหละ ตอนนี้ ก็ เจ้าพลายงามก็เดินลงมาเกือบถึง สระน้ำ อีกสักครู่ก็คงจะเล่นน้ำ บริเวณนี้นะครับนี่คือช่องที่เขาลงประจำ นะแล้วก็จะมาขึ้นตรงข้างหน้าเรา นะก็สระน้ำที่เขาเล่นประจำ ตอนนี้ก็ดูเชิงอยู่ นะดูเชิงว่า <laughs> จะเอาไงดีเพราะว่าวันนี้มี ทีมงานของเรา มานั่งรออยู่ แต่ก็ ไม่ได้เป็นปัญหา สำหรับการใช้ชีวิตของเขา นะครับก็เดี๋ยวก็คงเดินลงมาให้เราเห็น ตัวนี้เนี่ยค่อนข้างจะไม่กลัวคนไม่กลัวใครเลย นะเจ้าที่อุทยานแถวนี้เขาเรียกว่าไอ้คดนะแต่เราเรียกเขาเจ้าพลายงาม จริงๆเขาเป็นช้างสีดอนะถ้าช้างพลายเนี่ยคือช้างงาแต่ถ้า ช้างไม่มีงาต้องเป็นสีดอแต่ว่ามันมีคนตั้งไว้ก่อนว่าพลายงามเราก็เลยเรียกตาม นะเรียกตาม คือเจ้าของสวนแปลงนี้แหละที่ตั้งชื่อเขาไว้ ก็อยู่ในมุมที่สวยงามนะครับมองดูเด่นเป็นสง่า <laughs> สมศักดิ์ศรีของ พญาลูกหลานพญาฉัตรทัน สวยงาม ใครอยากจะรู้เรื่องอะไรเรื่องราวเกี่ยวกับช้างก็คอมเมนต์ เข้ามานะครับเดี๋ยวเราจะ ตอบให้ จริงๆเราไม่มีความรู้นะความรู้เรื่องช้างไม่มี แต่เราจะตอบจากประสบการณ์ ตั้งแต่ปี57มาจนถึงปัจจุบันเนี่ยที่เราติดตามมา ก็เจอช้างมาหลายร้อยตัวแล้ว ได้สัมผัสใกล้ชิดมามาก นี่พอนินจะไปรับเนี่ยกะว่าว่ายน้ำข้ามฝั่งไปรับ เดี๋ยว
คนงงไปเลย
คนงวงเบลอเนี่ยกะว่ายน้ำไปรับเลยเนี่ยเพราะว่า ดูท่ายืนนะครับท่ายืนสง่างาม สวยงาม นี่ถ้ายืนอยู่ใกล้ๆมันจะอลังการกว่านี้อีกมันจะทำให้ เราเนี่ยเกิด เขาเรียกอะไรหลั่งอะดรีนาลีน ความตื่นเต้น มีความตื่นเต้นมีความเร้าใจ ฮอร์โมนต่างๆเส้นเลือดต่างๆมันจะสูบฉีด นะถ้าไม่โดนมันเตะซะก่อนนะมันก็สูบฉีดดีแต่ถ้ามันเตะก็มันอาจจะฉีดออกมานอกร่างกาย
ใช้ระบบธรรมชาติบำบัด
นี่เป็นธรรมชาติบำบัดนะครับมันเป็นการรักษาโรคบางอย่างได้อย่างดีเลยเนี่ย <laughs> ดูที่กว่าจะยกขาได้แต่ละก้าวแต่ละก้าวไม่ธรรมดา ยักษ์อ้อยอิงอ้อยอิง กินไปเรื่อยมองดูไปเรื่อย นะ นี่ก็มันเป็นอย่างนี้แหละ ธรรมชาติเนี่ยค่อยๆเดินลงมาแล้ว เดี๋ยวดูซิว่า จะลงน้ำแล้วจะไปไหนต่อ เพราะวันนี้นี่ตั้งใจจะพิสูจน์บางอย่างสำหรับเจ้าพลายงามนะ ก็เตรียมกล้วยมา ก็จะลองหลังจากที่เขาขึ้นจากน้ำเนี่ยเราจะลองขับรถเบียดเข้าไปใกล้ๆแล้วลองยื่นกล้วยให้เขาจับจากมือ ดูว่าเขาจะกินหรือเปล่าเพราะพอดีวันนี้ผมมีสตันแมนมานะผมได้ปรึกษาคุยกันแล้วนี่สตันแมนเดี๋ยวจะให้ท่านผู้จัดการเป็นคนยื่นอาหารแล้วผมจะเป็นคนถ่ายเบื้องหลัง <laughs> เบื้องหลังอีกที
ส่วนคนตาขาวนั่งอยู่ตรงนี้
คนตาขาวนั่งอยู่ตรงนี้ ให้เป็นกองเชียร์เป็นกองเชียร์ คนตาขาวเป็นกองเชียร์
ตาขาวที่สุดนะฮะ
ถ้าไม่มีตาขาวเหลือแต่ตาดำก็คงอยู่ด้วยกันไม่ได้ต้องหนีกันไปข้างละ <laughs> นี่ก็ อ้อยอิงแต่ก็ไม่ไกลละนะ จากจุดที่ยืนกับแหล่งน้ำไม่ไกลกันละ อีกนิดเดียวก็จะถึง ดูแต่ มันน้ำเหมือนลึกนะแต่เวลาช้างเดินมาเหมือนไม่ลึก ตรงนี้เห็นว่าขุดไว้ความลึก12 เมตร นะแต่ว่าเวลาช้างเดินหรือมันจะไปเดินตรงจุดที่มันไม่ลึกก็ไม่รู้ เพราะว่าถามคนขุดแล้วเขาบอกว่าขุดไว้12 เมตรความลึกของน้ำ เก็บไว้รดทุเรียนเพราะเวลาหน้า แล้งเนี่ยน้ำไม่พอรดต้นไม้นะก็เลยต้องขุดไว้ลึกหน่อย นี่ก็ไกลเข้ามาขยับมาทีละนิดทีละนิด ชิดเข้ามาอีกหน่อย สวรรค์น้อยน้อย นี่ก็มาอย่างนี้แหละ นี่เริ่มเดินเร็วขึ้นมาอีกนิดนึง นี่แอ๊กอีกนะแทนที่จะตุ๊บตับตุ๊บตับมาลงน้ำเปล่าเลย เดินมาแอ๊กมา เขาก็เป็นของเขาอย่างนี้แหละ นี่ก็ เป็นเรื่องราว ส่วนหนึ่งของเจ้าพลายงาม พลายงามแต่รูปหล่อไม่เท่าคนนี้คนนี้หล่อกว่า ต้องดูใกล้ๆ เบื้องหลังของ คนรูปหล่อนะ หล่อพอๆกับเจ้าพลายงามนะครับเนี่ย นี่ขนาดดูข้างหลังนะถ้าดูข้างหน้าจะยิ่งกว่านี้อีก
เห็นหลังเราอยากเห็นหน้า
เห็นหลังแล้วอยากเห็นหน้า
เห็นหน้าแล้วอยากไงหลัง
พอเห็นหน้าปุ๊บมันต้องเป็นเหี้ยอะไรสักอย่างแหละ <laughs> ใกล้ลงมาแล้วใกล้ลงมาแล้ว
ดึกตึกเลยวะ
ใกล้ถึงแล้วเรามาดูที่วิธีการลงน้ำของเจ้าพลายงาม เขาจะลงน้ำยังไง เขาจะลงน้ำยังไง นี่ก็ใกล้มืดเต็มทีแล้ว ฝนก็ตกด้วยนะ
6 โมงพอดี
เอา6 โมงตรงพอดีนะตอนนี้ดูท้องฟ้าสิครับเนี่ยดูท้องฟ้ามืดตึ๊ดตื้อ มีแต่เมฆแต่ฝน ทอภูมิอย่างนี้แหละฝน8แดด4ฝน8แดด4คือฝนมันตกชุกเพราะว่าของเราเนี่ยเป็น พื้นที่ที่อากาศ ร้อนชื้น ตอนนี้น่าจะลงแน่